คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม คิว พี โดน
อ้ออ้อ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรผมแค่จะจบยุงให้
แล้วไป
โอ้ย โอ้
เฮ้ย มา เจ็บปะวะ
กระดูกเหรอ
ก็ตั้งกินกันต่อสองการแล้วเดี๋ยว
ระวังตา
เฮ้ยแม่งมันว่ะร้องยัง
นำหน่อย
ดวงตาของฉันมันมืดมิดและชีวิตของฉันไม่มืดมนเฮ้ย ไม่มืดมนร้องเป็นแค่นี้เว้ย
ดวงตาของฉันมืดมิดชีวิตของฉันมืดมน
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
โอ้ติดโบ ติดโบชอบเสื้อติดกิฟเหรอ ได้เดี๋ยวติดกิฟจะถอดเสื้อติดโบใส่นะ เหมือนคนบ้าเลย บ้าเมื่อกี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้เสียสติจริง
ที่ TrueVisionsNow